สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องกะเชื่อว่าหลายคนก็ตั้งตารอหรือว่าอยากเบิ่งอยู่เนาะในงานฉลองแสนซับ Thip Channel แล้วก็ปีใหม่หรือว่าฉลองปีใหม่เนาะซึ่งเป็นปีใหม่ลาวแล้วก็เป็นปีใหม่ไทยเนาะประเพณีไทยลาวคือกันเนาะพี่น้องมีปีใหม่ก็มีคือกันมีพร้อมกันเนาะและก็หนึ่งในงานนี่ก็คือเป็นงานหรือว่าฉลองวันเกิดของพ่อสมรทางฝั่งไทยเนาะซึ่งก็เป็นสามงานด้วยกันเนาะพี่น้องงบในครั้งนี้เนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะช่วยเหลือมาก็มีจากฝั่งไทยและก็มีจากต่างประเทศหรือว่าจาก ยู เอส เอ แน่เนาะที่ว่าสมทบงบประมาณเพื่อฉลองแสนซับ Thip Channel นำกันเนาะก็ต้องขอขอบใจหลายสำหรับพ่อไซซ่านทางฝั่งไทย หนึ่งพัน บาท พี่วิรพงษ์ที่แก้ว หนึ่งพัน บาท พระอาจารย์ พี เอ็ม ทั้งฝั่งไทย หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีพ่อสมรเป็นเจ้าของวันเกิด หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีพี่ศักดิ์สิทธิ์น้ำส่งห้าร้อย บาท แล้วก็มีพระอาจารย์เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามทางฝั่งไทย หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีพระครูอ่ากะบ่ออกนามเนาะ หนึ่งหมื่น บาท รวมกันก็พอดีเป็น หมื่นหกพัน เนาะ แล้วก็มีพี่ต้อมฝั่งไทยส่งมาอีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีพี่วีรพงษ์ที่แก้วส่งมาอีก หนึ่งพัน บาท เพิ่นบอกว่าตัวนี้ร่วมสมทบซื้อผ้าพรมหรือว่าเฮ็ดพญานาคทางวัดเนาะ ซึ่งทิพย์ก็ได้เอางบตัวนี้มาร่วมกัน เพราะว่าผ้าพรมหั้นก็คือว่าได้ซื้อแล้ว แต่ว่าก็เอางบในส่วนนี้ไปซื้อเนาะ ก็ก็รวมกันทั้งหมดก็ได้อยู่ หมื่นแปดพัน เนาะ หักค่าธรรมเนียมสามร้อยหกสิบ บาทก็จะเหลือ หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ บาท คูณเรทสามแปดศูนย์ก็จะได้อยู่ หกล้านเจ็ดแสนสามพัน กีบเนาะ แล้วก็มีเงินจากต่างประเทศก็คือจากพ่อสุวรรณจาก ยู เอส เอ เนาะ ซึ่งเพิ่นให้เป็นเงินกีบมาเลยก็คือสามล้านกีบเนาะ ร่วมสมทบงบเพื่อฉลองแสนซับ Thip Channel นำกันเนาะ ซึ่งเงินที่พี่น้องให้มานี่ที่แบ่งออกเป็นอยู่สามส่วนเนาะ เงินก็คือเก้าล้านเจ็ดแสนสามพันกีบ ซึ่งได้ซื้อพรมเนาะ เตรียมไปถวายวัดบ้านบากก็คือคือมื้ออื่นเนาะ ก็คือหนึ่งล้านกับห้าสิบพันกีบ แล้วก็เลี้ยงอาหารเด็กน้อยอยู่โรงเรียนประถมบ้านโพนขอก็คือหนึ่งล้านกับสิบเอ็ดพันกีบ ซึ่งมื้อนั้นเนาะพี่น้องอาหารเกลือเกลือว่าบ่อยากพอ เพราะว่าเราบ่ได้วางแผนเลยว่าเด็กน้อยจักคนต้องได้กินจักอันอิหยังจั่งซี้เนาะ แบบมันฟ้าวแรงเนาะ คือการจัดงานฟ้าวฟั่งแล้วก็บ่มีกำหนดเวลาให้เรา มันก็คือแบบนี้แหละเกือบบ่พอกันกินเนาะพี่น้อง ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เหลือนั้นก็มาเป็นค่าจัดงานเนาะ ซึ่งจัดงานนี่ก็คือมีอาหารเนาะ อาหารนี่ก็มีกุ้งห้าโล มีซี้นที่ที่ซื้อมาเฮ็ดลาบหั้นสองโล แล้วก็มีเป็ดหั้นสี่โต แล้วก็แม่ซื้อมาอีกเนาะซี้น แล้วก็มีไก่ขวัญสองโต แล้วก็มีลูกชิ้นอีกบ่ได้นับว่าจักโลเนาะ รวมทั้งหมดก็ประมาณสองล้านกีบเนาะ เอาโต๊ะตั่งเต็นท์สองแสนห้าสิบพันกีบ แล้วก็ซื้อเครื่องมาตกแต่งอื่นๆเนาะ ก็รวมเป็นห้าแสนกีบ แล้วก็เบียร์หันหกลังหกลังบวกนำก่อนเนาะ เป็นแปดแสนกีบ แล้วก็มีเสื้อทีมงานก้าลายดอกที่พี่น้องจะได้เห็นนะเนาะหรือว่าพี่น้องเห็นผ่านมาพอดีแม่ที่ให้อุดหนุนสวยเนาะ <laughs> เพิ่นก็มาย้ายทีมงานเนาะทีมงานก็เอาคนละโตเนาะรวมทั้งหมดเป็นยี่สิบสี่โตก็หกแสนกีบ แล้วก็รางวัลให้ทีมงานได้ลิ้นกันก็คือหนึ่งล้านกีบเนาะสำหรับงบบ่วงนี้โอกาสสำคัญแบบนี้ก็จะได้ที่ครอบครัวหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่บ่ได้อยู่ร่วมนำเนาะนั่นก็คือมีครอบครัวของอ้ายที่อยู่เวียงจันทน์เนาะซึ่งทิพย์ก็ได้ฝากเงินไปเพื่อให้หลานๆเนาะเป็นการฉลองปีใหม่ร่วมกันเนาะถึงสิบ่ได้มาแต่ก็ฝากเงินไปให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกสองคนเนาะก็มีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเนาะที่ทิพย์ก็เคยเว้าไปหลายเทื่อเกี่ยวกับตอนที่ไปเรียนอยู่เวียงแล้วมีพี่น้องเพิ่นช่วยทิพย์เนาะไปอยู่นำเพิ่นจนเรียนจบเนาะซึ่งในเวลาโอกาสสำคัญอันนี้เราก็ได้โอนเงินห้าแสนกีบไปเพื่อให้เพิ่นลิ้นปีใหม่หรือว่าฉลองปีใหม่เนาะเป็นการระลึกบุญคุณเพิ่นที่ว่าเพิ่นเคยเลี้ยงดูทิพย์เคยได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นเพิ่นเคยมีบุญคุณกับทิพย์สมัยทิพย์เรียนเนาะตั้งแต่ปีหนึ่งจนฮอดปีห้าเนาะสมัยไปเรียนอยู่เวียงจันทน์เนาะก็ได้ส่งห้าแสนกีบไปให้ให้เพิ่นเนาะเพื่อ สมมาเพิ่น แล้วก็สมมาแม่หนึ่งล้านกีบเหลือเงินเจ็ดแสนกีบก็คือเป็นค่าใช้จ่ายมาเยกมาย่อยภายในการก็จดแหน่บ่ได้จดแหน่ <laughs> ก็พอดีหมดเนาะพี่น้องเงินในบวกนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ร่วมฉลองแสนซับ thip channel แล้วก็ร่วมกันสมทบงบประมาณกันเข้ามาเพื่อให้ทิพย์ได้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ซึ่งเฮาก็คือว่าเฮ็ดน้อยๆอยู่แต่ว่าใหญ่แล้วก็มืดหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้นำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะต้องขอขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับพ่อไซซานพี่วิรวงศ์พี่วิรพงษ์ที่แก้วพระอาจารย์ฝั่งไทยพ่อสมรแล้วก็ พี่ศักดิ์สิทธิ์นำโศกแล้วก็พระอาจารย์จากฝั่งไทยอีกแล้วก็พระครูจากฝั่งไทยอีกแล้วก็มีพ่อสุวรรณเนาะที่ว่าช่วยกันสมทบงบประมาณในการจัดงานให้ทิพย์ขอขอบมุกขอบใจหลายแล้วก็ขอขอบใจสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นก็ส่งเงินมาเพื่อช่วยทิพย์แต่ว่าบ่ได้ช่วยเป็นค่าจัดงานเป็นค่าให้ทิพย์ใช้จ่ายส่วนตัวพี่พุทธเนาะส่งเงินให้ทิพย์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวใช้เป็นค่าน้ำมันรถอื่นๆจำนวนเงิน สองพัน บาทแล้วก็มีพ่อไซซ่านเนาะให้มาอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็อีก หนึ่งพัน แล้วก็อีก สองพัน มื้อนี้เนาะแล้วก็มีพ่อสวัสดิ์ส่งมาให้ สองพัน แล้วก็ สองพัน เนาะขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าช่วยเหลือทิพย์มาขอให้พี่น้องมื้อสุขุสุคนเนาะที่ว่าส่งเงินมาให้แล้วก็บ่ได้ส่งเงินมาให้แต่ติดตามผลงาน thip channel ตลอดมาบ่ว่าจะอยู่แห่งหนใดอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่อเมริกาอยู่เกาหลีสิงคโปร์อินโดอยู่นอร์เวย์อยู่ต่างๆเนาะที่ทิพย์เห็นใน อ่าหลังบ้าน YouTube ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจหลายขอให้พี่น้องหมู่สุผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้การกุ้งรุ่งเรืองเฮ็ดการค้าการขายก็ขอให้ขอให้กิจการรุ่งเรืองเนาะเฮ็ดเวียกก็ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ได้เงินเดือนสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะขอขอบมุกขอบใจหลายๆสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงไปทางใดกลับมาทางใดก็ขอให้เจอแต่คนดีขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะพี่น้องต่อไปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหรือว่าไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยฮัลโหลสบายดี
ฮัลโหลสบายดี
โดยสบายดีปีใหม่เด้อไอ้ปิน
จ้าจ้า
ค่าเวียกอยู่บ่โอนเงินให้ห้าแสนเด้อฉลองปีใหม่แล้วก็
โอ้
อันอิหยังก็อิหยังก็ฉลองแสนซับ Thip Channel
มา
โดย
เออขอบใจเด้อดีมีแฮงเด้อ
โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โอนเข้ามาทางน้ำป๊อกหวะ
แม่นโอนใส่บัญชีป๊อป
อ๋อกำลังมาเฮ็ดพระเข้าติดหัดที่เป็นอยู่วัดกำลังลงวัด
โดย โอ้ซุมเฮาก็ก็กินกินเลี้ยงมื้อนี้โดย
เอาบุญนำกันเด้อ อืมอืมขอบใจเด้อแล้วสิโทรหาเด้อ
โดยโดยอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อ โดยโดยไอ้ปิน
เออโอ
โดยโดย
เค
อ่าโอนไปอ่าให้พี่น้องห้าแสนเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นบอนที่ว่าเลี้ยงดูที่มาช่วงเฮียนก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่มีมื้อนี้คือกันหมุนได้บ่เลยรถนี่
เอาไว้บอลได้ เห็นแล้ว
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมา ขอบใจพี่ป้าน้าอาที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน
พอได้
หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เปียกจนมนมองในใจ แต่ก็ยังใครที่ได้
แต่งกันเลย
นำใจแฟนแฟน
ไป ส่งผาดก่อน
ส่งตรงมาจากต่างแดน ที่ไกลแสนสุดพันละนา บ่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้
ก่อนเข้าพิธีเนาะพี่น้องมาโคตรทรงพอกัน
สุขแสนภูมิใจ
อันนี้ก็แมนว่านี่ร้านนี่
ขอพรเทวา
ไอ้ไม่ไง
ปลอดภัย
จุดไฟจุดมัน
เอามามาสิจับให้มา เอาเอาหนึ่งซะจะได้มาคุยกัน
เอาเอาแม่นเอา มีเมือนแล้วก็มาหลังเด้อแต่งขั้นหาจุดถูกเทียนบอกขอบอกจะได้ ปีเรียนใหม่แล้วก็ดีหอดย่ามปีใหม่แล้วก็
โอ้ยสิแทงกันเลยเนี่ย
ให้ ยังให้กวางให้ไปเกิด
เด็กแม่ใหญ่เห็ดเอาเสียบเห็นบ่แม่ใหญ่เห็ด
เสียบเลยออกวันนี้ดู
ไฟใหม่
แม่พ่อ
โอ้ย อ่ะเสียบเสียบเสียบเห็นบ่ เสียบเอาไปเสียบ
ลูกเต่ามา แต่งคันชมมัดชมมาเจ้าข้อหลังข้อสวย
นี่นี่อยู่ทางนี้ก็ได้นี่ดำนี่ปอนเขานี่นี่
หน้าไม้ก็ให้เคียง
จนมันศีรษะ
งามกว่าเก่า
ผูกไปอยู่ข้างกอง
ได้อีกบัดนี้
อ่ะยังว่าเผื่อมันสิแล้วยังว่าทางมัน
ข้อฮดข้อชมปีใหม่
เอาหนบข้างล่างแล้วก็มาเทียบก็ได้
ลูกข้อไหลได้
กระไผ่นี่มีแม่
ปีใหม่ปีเมือน
เสียบกลแม่ใหญ่
แต่มันมีไผ่
เป็นผู้จบผู้ดี
เป็นดองดองเอากระไผ่บ่ดูค่ะจูนแล้วก็เอาเข่าทงบ่ดูค่ะ
ใส่ทงไหวไม่เด้
กระไผ่
ละออกไป
เอา
เฮ้ยแม่กินมานอนนะจ๊ะ
สุดแสนภูมิใจ สิบนิ้ววันขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัย ส่งพรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุข
เงียบก่อนอย่าตาบอกได้ลูก
วอนพระจันทร์ลาย ศูนย์รวมใจมิ่งขวัญสาว
แล้ว
เมือง
ขอทางนี้
ให้ทุกท่านเจริญ
มีมาจะเป็นมา
ก่อนพูดได้เรื่องมีแต่สมหวัง
โง่ทางนั้น
บ่มีมาป้านนี้
โอ้โห
ขาดบ่กับไฟดำ
ว้าว
หัวกับไฟดำ หัวกับไฟดำ
เป็นคนทำตา บอกผิดมาจากนี้ เป็นคนทำตานี่
ว่าถูกปรับบอกเลยบอกเบอร์เด้อ ถึงเลขสี่ร้อยล้าน
ว่าว่าสึกเลขว่าแหละ
บุญบ่ได้เฮ็ดนำจักเทื่อมีแต่มาขอเลขเพิ่นนี่ว่าโอ้ยแล้วป่าแล้ว
พอแล้วลูก ไปไปรถไปส่งมัน
เจ้าคือว่าคือบ่พากันมา
มาได้ไหมมานั่ง
มานั่งมาให้มันไล่คนละวะ
การบ่สะดวกการนั้นมามาเฮ็ดพิธีมันใช่ละ
มัดคอตะแขนให้ขอให้ แล้วก็ห้าม
อันนี้ได้หมอพานก็อยู่นี่ใส่ไม้แน่พยศ
มาทางหลังพี่ชอนมาทางพี่ตุ้มมิ้นต้นก็มาทางพี่แค่มันนั่งเออ
สามงานเด้อดองถือไว้เด้อ
เออให้ให้คนนี้มอบซื่อๆ
ให้ให้
เออให้ผู้นั้นว่า
เออ
เอา
งานมื้อนี้ค่ะมีสามอย่าง
แล้วก็เจ๊ให้พ่อยศเป็นผู้มอบแทน
วันเกิดพอสมอน
เออมาจะมามามาพี่
แล้วก็เนี่ยให้เจ๊
เออ
เอา
เด้อตาย
เอาบ่ได้บ่ได้ใส่ค่าย
จัดงานจัดอันนั้น
เอา
ผูกแขนลูกแขนเต่า
เอา ทุกคนกับอะไรมาแล้ววะ
ใครใครบ่เห็นตรงงอเด้อ
แม่เขาจม
เออ
มันแผลมันแผลหม้อบ่
มันแพ้หม้อได้บ่มีไข่ค่ะ
มอบคณาให้
อ้าว
เจ้าของเพิ่น
เจ้าภาพ
งานเจ้าภาพงานเพิ่นจัดงานให้ลูกให้เต้าปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้ง
มีแห้งปีใหม่ปีเมือนล่ะ
เป็นโรคใจให้ลูกให้เต้า
หลังนาที่ตาได้ปีใหม่
สุขภาพเข้มแข็ง
อยู่ดีมีแห้ง
คนทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
แข็งมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุ
อ้าวบรรยากาศชาตินะมาเฮ้ย
เอา
อ้าวซาซาซามาเยอะกว่าเลยบัดนี้เอาไปจิปลูกให้แม่ก่อนกับผูก
ปลูกบ้านไหน
ให้แม่ก่อนผูกให้แม่ก่อน
อามาไก่นะใช่ไก่
ไปสอนเรากินไข่ได้เจ้าบ่ได้เลี้ยงไก่
เนาะ
เซนซับแล้วก็ทางงานวันเกิดพอสมอนน้ำน้องพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่ามือเที่ยวนี้ได้สาม
เอาไหม
มือเที่ยวนี้ได้สามงาน
บ่อยากมีใบแล้วบ่อยากบันได
เด้อยู่ในค่ายนี่
บ่ขายต่างหากได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะ
ให้กว่าดีให้กว่าดีนี่กวดเขาเอาบ่แม่
นี่กวดเขา
ให้กว่าดีให้กว่าดีเออเสือได้อยู่ดีมีแห้งเป็นหงโพงใจให้ลูกให้หลาน
แข็งแห้งเด้
หาเงินหาทองก็ให้ได้ได้ปีใหม่มีแต่ร่ำแต่รวย
มีแต่ลำแต่รวยโศกมา
ขายหลาย
ให้โชคให้มาน
อืม
ๆอ่า
ขายเครื่องกันให้ขาย
ขายลูกให้ขายดีๆขายลูกขายลูกได้
ดีๆได้ ขายขายเครื่องให้ลูกก็ให้ขายดีๆขายดีให้ลูกซื้อมืออื่นมือมือซื้อกูมือ
เอาไปเฮ็ดน้ำมานะฉันเชื่อฮะ
ตอนน้องยังมาแล้ว
เอามาแจกกับข้าวหมดแล้วว่ะ
ข้าวไม่บ่ทันได้แล้ว
มือก็ให้ได้ให้เกินให้ลำให้รวยกว่าเก่าเอ้าอยู่ดีมีแห้งรวยหรือว่าเดี๋ยวนี้รวยแล้ว
รวยแล้ว
จมหมอน
รวยล้านรวยล้าน
จมหมอนอัน
เออให้อยู่ดีมีแห้ง
เอาบ่ได้ถอด
ปีใหม่
มันสิไม้หั่นนะหาแนวห้องมือเด้อ
เข้มแข็งอยู่มันควันเยินอ้าวอยู่น้ำลูกน้ำเต่า
น้ำแล้ว
บ่ได้โหดแล้วลงโกงแล้วแหละ
เซอร์คืนเซอร์คืนแล้วป้องก่อนแทนที่มัน
ไม่ทราบบอกเป็น
มีไม่ลอยดอนมีไม่ลอยดอน
เปลี่ยนในกูละ
เพราะมันเอาเมียเขา
มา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 เข้ามาเอาติดไว้แถวนี้แหละอ่ะผูกกันเลย
เบิ่งผูกให้แม่น
โซ่กระยามาเลยเด้อค่ะ
โชคเกิดสมอย
ไปเลย
ว่าไปเท่าไหร่จริง
เป็นถุงน้องใส่ถุง
คำคำคูณคูณลำลำรวยรวย
แม่มึงมันเป็นได้แต่หมอ
เอาไข่
เอาสิลองสิสลองอีกเทื่อนึงนี่ตอนใดอีก
กาสัญญาเพราะว่าสิค้างงัวตัวหนึ่งคันใดสองแสนซับ
บ่เฮาบ่ขาสั้น
อย่างนี้เนาะนี่คืองานบอส
เขาขาให้ก็ได้ซับ
เออคันหอดลานซับไฮโลดพุละลานนะ
โอ้สิบปีข้างหน้า
ว่าแต่นี่ห้าล้านสามนี่แม่แม่แก้วในชีวิตก่อน
โอ้ยบ่ยากบ่ยากมื้ออื่นมื้อฮื้อกะหอดเลยเนาะ
เฮ้ยมาพ่อเดือนได้ฮะ
เออเอาจกเอาขาวมาใส่เนี่ยขาวขาว
ได้มาทำนี่
เด้อเด้อเด้อ
ทางไปตอนหน้าไปก็แห้งได้ได้ก่อนนี้
เด้อบอสเอ้ยอยู่ดีมีแห้งได้โศกมันร่ำรวยปีใหม่เฮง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 อยู่ดีมีแห้งเป็นแนวทางให้น้องให้หนูเอออันใดบ่ดีก็ให้หายไปหมดสุขภาพเข้มแข็ง
ดองไว้ไว้
อืมสาธุ
กำลังเข้าพิธี ผูกแขนสู่ขวัญเนาะพี่น้องคือสลองแสนซับทั้งเอื่อยเพิ่นเนาะ อ่า อ่า
อยู่ดีมีแห้ง
ทีมงานเขาก็มา
เจ็บอย่าได้ใครอย่ามีโศกมาร่ำรวยเฮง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 
พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะมาอ่าแสดงความยินดีนำเพิ่นเนาะ
เป็นเป็นอ่าเป็นอ่าเออหนึ่งล้าน
สำหรับแสนซับ
sub เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็แสน sub อีกสองสามมื้อก็ล้าน sub
อ้าวกินน้ำกัน
เออ
เออ
ในไก่อ้าว
เนาะ
เอ้ยหายคน
สี่สิไข่เอ้า
เด้อมาตาเอ้ยเจ้าอยู่ดีมีแห้งแล้วมาอยู่น้ำเอื่อยน้ำหนองน้ำลูกน้ำหลานดึงสองดึงเงา
มาสิมาตรงนี้
เป็นบอสเป็นผู้นำของเฮาเนาะ
เออพอได้พอได้สิดึงดึงน้องดึงหนุ่งดึงลูกดึงหลานเนาะ
เวลาล้านแอวบ่
เออ พิธีกรก็ยังผูกเนาะ
แม่น
มาเทื่อยผูกกระเทือยกันมา
อ่ะผูกกันบัดนี้
ปีใหม่ลาวสุขภาพเข้มแข็ง
ดีดี
ร่ำ
เด้อแก้วเอ้ย
รวยเฮือนชาติ
ดีมีแห้งจ้า
แข็งแรง
ให้ใหญ่ให้สูงให้เจ้าใหญ่พร้อมให้ตุ้ยให้พี่ให้
ว่าได้ไหม
นกให้ไม้ใช้งามและบ้านนี้
เออ โอ้ย
ให้เรียนหนังสือเก
อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีความบ่ดีหายไปในปีเก่า
่งๆอ้าวเบิ่งพ่อเบิ่งแม่อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ปีใหม่ให้มีแต่โชคแต่หมานหาเงินหาคำได้หลายๆเบิ่งน้องเบิ่งหลาน
เพื่อนเพื่อนน้องเคยแด
เพื่อทุกคนในครอบครัวแหละ
เออ สาธุ
ต้องลงนี่อวยพรนี่ให้มันไล่เข้ามาตัวเอง
มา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 สิผูกนี่
มาบุญมามาสิปลูกมา
โอ้
ไม่ไม่ ให้ให้อวยพรออกไม่เนี่ย
เด้อบุญมาเอ้ยเจ้าบ่ให้เจ็บให้ไข้ให้พยาธิโรคค่าปีใหม่มาให้
อยู่ดีมีแห้ง
แล้วให้
มามืดแขนให้มา
เฮ็ดเวียกให้ขยันขันแข็งให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้เจ้ามีเงินมีทองมี
มาแม่นิสา
ผู้มาแบ่งมาปั้นเด้อให้มีเอฟซี
อ่าหลังจากเสร็จพิธีผูกแขนเนาะพี่น้องกา
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกวาดข่าวดีกวาดข่าวเยอะหน่อยเอ้ย
ขอเรียนเชิญเนาะ มานั่งโต๊ะนั่งตัง
อยู่ดีมีแห้งได้ปีใหม่ปีเมือน
รับประทานอาหารเนาะพี่น้อง อ่า
สุขภาพเข้มแข็ง
อยู่หน้าศาลา
หักลูกหักเต่าแพงปัว
บ่แม่นศาลาเด้อพี่น้องเด้อจะได้ ไปไกลไกลไปไกลมาเพิ่นว่าศาลาบ่แม่นในเฮือนเด้อพี่น้อง
หาเงินค้ำเก่งๆเฮงๆรวยๆเด้ออีหลาเอ้ย
บางเมื่ออาจไปตายเกมขี่รถไปทางอันดอนหอจะไปใส่ว่า
ส่งคือศาลาซื่อๆพี่น้อง
ว้าวนะแม่คำ
ว่าชาลาลงตาอันให้
เออ
มาให้กันดีดีกันเขามาเด้อคันไอ้ดอกให้อยู่ดีมีแห้งได้
แบ่งเบี้ยมามันแน่
ให้ร่ำให้รวยปีใหม่นี่สิ่งบ่ดีให้ไล่ไปนำปีเก่าอายุมั่นขวัญยืนอยู่นำน้องหักไปโดนๆ
ใช่เลยกูบ่ทันได้มาครับบ่ ถ้าได้มาแต่แต่มา
เออเต็มที่อยู่แล้วมื้อนี้
ให้มีคนติดตามหลาย
มาเด้
ขึ้นนี่เอออยากเมาอยากเมา
อ
เป็นน้องกันคือเก่าเด้อเอาหักแพ้กันคือเก่าจะบอก
ก็กินเพิ่มอีกเนาะ คันว่าสิมาเมาแล้วก็ ให้
แล้วนี่ต่อไป
เออ อันนั้นได้
ให้โศกให้มานำเขาเด้อ
คันว่า อยากเมานี่พวกสิกินเด้อเนาะคันสิมาเมาแล้วแม่นกินมาหลายแล้ว
เฮ็ดอันได้ก็ให้ ผลสำเร็จเด้อตอนนี้ต่อไปให้เจ้า
เน่ ลูกไข่ยังได้ชนะ
หางเจ้ามีมีแต่มีกับมีมีแต่รวยกับรวยมันเงินมันทอง
ลูกไผ่ฮะ ว้าวดอก
ผู้บ่าวบ่เห็นหรอพี่
มันหมดทุกอย่าง
ผู้บ่าวแม่แม่เงินทองให้ยังบ่ซ้ำผู้บ่าว
บ่มานเงินก่อนผู้บ่าวมาน้ำลัง
เออ
ทางครูสมั่งเพิ่นก็ขอให้ เข่งๆเนาะปังๆทางกดน้ำหมูน้ำปูเนี่ยเบิ่งเด้อเจ้าสองปีเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกนี้เสียขอเข็น
ให้ได้ยาวๆๆเนาะหลังสงกรานต์นี่เพิ่น
อะเด้อสำอางเอ้ยไปส่องยูทูบ
ให้ได้ทั้งต่างประเทศพุ่นเด้อ
ก็ให้มีคนติดตามหลายๆยอดวิวก็ให้เพิ่มขึ้น
สิบ่แค้นบ่เสียแน่
ให้ได้เงิน ได้เฮงๆรวยๆรวยน้ำกันหักแพง
เออให้รวยเป็นน้ำกันเลยครับ
ไหวคือมือ
กันคือเก่าเด้อ
อวยพรคือมือสั่น
ไม่ไว้เศร้าเนี่ย
สาธุ
เออ
ได้บ่ช่วยอีเม่นไปทางใดบ่
สาธุ
มึงไง
เติบโตใหญ่แล้ว เติบโตใหญ่แล้วพ่อแล้ว
เอาเต้นอยู่ก็เว้าแล้วแม่หมัดกันเลย
เด้อแก้ว อยู่ดีมีแห้งโศกมาร่ำรวยเด้อ
สาธุ
กูอยู่เอาแสนสับหมื่นสับกูยังบ่หอด
ไปแบบนี้ไปตลอดได
มา
สาธุ
้
ไม่เด้อไม่เด้ออยู่นำไปเด้อ
อยู่น้ำสำอางนี่แหละจ้า
เนี่ยไปยัดไปยัดใส่บอลโบแมนบอลมันข้างหูมันเลยเนาะ
เออ
อ้าว ใหญ่ไว้ไว้เฮียนหนังสือเก่ง
ลูกเอ้ยเจ้าอย่าไปกินลาบซีดมันเผ็ด อะไรเงินภายในคันนี่เฮ้ย
ๆอยากจอบบ่
เงินเงิน ว้าย
เอายกจอกเด้อทางนี้ก็เด้อ ทางโต๊ะอ่าระเบียงเฮาเนาะ โต๊ะระเบียงบ่แม่นโต๊ะเสบียงพี่น้อง ระเบียงนี่คือข้างหน้าโรงเรียนเด้อเนาะระเบียงคันเสบียงแล้วแม่น
เด้อ โลกค่ะ
อาหาร
มาแม่ป้าสิผูกแขนให้
เอาเด้อทั้งประตูโยชน์เด้อ
เอาเอาเด้อจ้าให้อยู่ดีมีแห้งให้ใหญ่ให้สูงนะลูกเด้อบ่ให้แอบ
ยกเด้อ เออ เอาแม่ตู่เฮาก็ว่าอยากเมาอยู่เนาะมื้อนี้เพราะว่าจอกเพิ่นนี่ก็หมดแล้วบ่ซ้อนก็
ให้เป็นผู้ใหญ่
จักไปทางใดเด่น
ให้หักแพงให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อล่ะเด้อ
บ่เห็นตื่ม เบี้ยเพิ่นเนาะ ผู้ยินก็ยินไปนำเด้อ
มาเป็น
โอ๊ย
มา มาจะปลูกให้เป็น ป่ายังมันมาบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกนี้เสียขอเคนเห็นหายเด้อตายอยู่ดีมี ให้อยู่ดีมีแห้งให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ให้เบิ่งแม่แก้วคือกัน
บ่ชุบตาใหญ่ไปใช้ฉัน
หาเงินหาทองก็ให้ได้ให้มีผู้ให้เงินให้คำ
น้ำกูหัน
และได้แล้วให้ปั้นกันเด้อ
สา
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้มีให้มีครูมีคิงน้ำเขาเสีย
ธุ สาธุ
อ่ะ คำเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้
ข้านเนี่ยข้านข้าตอนเขาสิไหลเมื่อ
ให้ ลำรวยปีใหม่นี้เพลงเพลง เฮ็ดอันใดกาให้ราบรื่นให้อยู่ดีมีแห้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าตกนี้เสียขอเคนตริ้งไป
ให้เป็น คนดีให้ได้ผัวไวๆได้คำเอ้
ปีใหม่ ให้โชคให้ลาบเด้ออยู่ดีมีแห้งให้พญาโรคาช่องกายมีคนติดตามแล้วก็ยอดวิวก็ให้เพิ่มให้ได้
ย อ่ะช่องยูทูบเจ้าก็ให้ผ่านก็ไวๆมีผู้ติดตามฮอตพันคนให้มันพันสำอางคือกัน
เงินได้คำ ปีใหม่ปีเมือนให้จะโชคสลาบเคาะเค้นเฮียนหายไปน้ำปีเก่าเด้อ
สำอางห่างอยู่ห้าสิบคน
<laughs>
สำอางห่างห้าสิบคนยังได้คำเอ้ย
มันคือฮอนอิงอิงอยู่เนี่ย
มาสิผูกแขนให้แม่อีซ่า
แล้วแล้วอยากผูกหัดแต่เฮิงเขาอยากผูกไว้สายสิญ
เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าตกนี้เสียขอแขนสิ
มามาผูก
อะเด้อปีใหม่อยู่ดีมีแห้ง ให้เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานหาเงินหาทองก็ให้ได้เป็นโฮมโพ
ว่าให้เอื้อย ว่าอย่ารออยู่น้ำเอื่อยไปด้นๆเดี๋ยวนะ
อยู่เป็นน้ำเอื่อยไปโดนๆเด้อให้เป็นพี่เป็นน้องให้หักแพงแต่พ้องสิ้นลมหายใจเอา
มามา เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อโศกมาร่ำรวยปีใหม่ปีเมือนเหตุสิ่งใดประกัน
ถูก
เอามาได้ไหมไข่เฮ้ย
ได้ก็ให้เจริญก้าวหน้าให้ผัวให้ผัวหักผัวหอมผัวลงผัวไหล
เท่านี้
เมื่อเมื่อแรกนี่จัดสี่ดอก
เออเมื่อมือแรงจัดหาจัดโฮกไปโหลด ให้ได้น้องให้อีกระเทยผู้
คือสีแล้วแล้วแหละวันนี้
มา
สุดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตุกนี่เสียขอเข็น
ให้ใหญ่ให้สูงน้ำมูแน่
ยาตูน ให้อยู่ดีมีแห้งได้
ให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีเมือน
ให้ลำให้รวยให้คำหลังไหลมา
ให้เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานนะตูนเด้อให้พวกหักพวกแพง
ทำพันธุ์ผูกเจ้า
หายหัน
หาเงินหาทองก็ให้ได้
เด้อเอ้ยอยู่ดีมีแห้งได้ เป็นโพมใส่ลูกให้เต่าได้ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามี
มันนั่นเป็นหัวใหญ่แล้วก็ขายปั้นกันเงินกับกู
อันใดลูกหลานเห็นบ่ถือบ่ต้องก็ให้บอกให้สอนเอาเด้อ
อะ
บ่ให้เงียบให้เซย
เอ้ยเสิร์ชก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานซาเถอะ
เออ บ่จักหน่อยก่อนนาง นางนางนางเป็นอันอะไรจัง
บ่เอาน้อยหนึ่งเอาน้อยหนึ่ง
ใส่รายการเฮาหานะ
อ่านางตางนางตาง แม่ยศ แล้วก็อีพอแล้วก็แม่เสิร์ชมานางตางสุมาสีชมมานี่เห็นไหม
ผู้ซึกว่าเท้าและเขานางตังเขาสิสมบัติชมมาเบิ่งเบิ่งไม่นี่
ผู้ได้ตา
ตามในนั้นได้นาง
เลี่ยนเลี่ยน
บ่คันบ่ได้นางมันสิโต๊ะแล้วพักควันคือโต๊ะ
บอพี่พี่มา มานางพี่นาง
บ่หั่นแหละ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮาเอาพักควันมาไว้บนนี้นะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์อัน
คลิปนี้ยาวพอสมควรเนาะพี่น้อง ต่อกันใหม่ในคลิปซองเนาะ งานต่อไปหรือว่าคลิปซองก็คือจะเป็นการโฮสทรง พระอรหันต์ภายในวัดเนาะพี่น้อง แล้วก็มีผู้ใหญ่น้ำตาหลวงเนาะก็เบิ่งในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยาวหลายแหละถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราหน่อยเนาะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสวัสดี